คอตลบหรือบางคนก็เรียกว่าคอเต่านะคะ จะเป็นผ้าเฉลียงที่จับสันทบ เวลาใส่แล้วเนี่ยจะพับลงมานะคะ เราจะทำโดยที่เราจะตัดผ้าเฉลียงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัด อันนี้คือคอ คอเสื้อนะคะ ทำตัวให้เรียบร้อยเลย คอเต่าเนี่ยจะเข้า วิธีเข้าจะเข้าจากข้างใน เข้าจากข้างในนะคะ แล้วพับมาสอยข้างนอก จะไม่เหมือนกับคอตั้งนะคะ ทีนี้ ตัวเนี่ยเป็นเดท เราจะยึดตัวคอตัวนอกกับตัวในเนี่ยให้ติดกันก่อน อันนี้พี่หงเนาเนาแล้วทีนี้ก็เดินเย็บล็อกเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดหัวผ้าให้เล็กเหลือแค่เซนเดียว กำหนดกึ่งกลางค่ะ หาจุดกึ่งกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็เช็คคอค่ะว่า คอเนี่ย ยาวเท่าไหร่ นะคะ ต้องตัดหัวผ้าให้เล็กก่อนนะคะ ถ้าตัดไม่เล็กเนี่ยเราจะดึงคอแบบนี้ไม่ได้นะคะ มาจากจุดนี้นะคะ แล้วก็ดึงมา เขาจะได้แปดนิ้วสามกระเบียดนะคะ แปดนิ้วสามกระเบียดสองที คือซ้ายและขวา ก็จะได้ สิบเจ็ดนิ้วครึ่ง นะคะ เราจะต้องตัดผ้าเฉลียงเนี่ยให้ยาวมากกว่า สิบเจ็ดนิ้วครึ่ง คอตลบจะมีความกว้างนะคะ กว้างอย่างน้อยเนี่ยหกนิ้วอย่างน้อยนะคะ จะแปดนิ้วก็ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องหกนิ้ว เนี่ยค่ะ หกนิ้ว แต่พี่หงจับอย่างนี้นะคะ ตรงนี้คือแนวสันทบนะคะ เรายังไม่ได้ดัด เรายังไม่ได้ให้เป็นเส้นตรงนะคะ เราจะจับมา คือต้องกะผ้าให้ได้พอดีแล้วนะคะ หัวผ้าเนี่ยยังไม่ต้องไปเล็มนะคะ จับเขาเนี่ยค่ะ จากตรงนี้เลยนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆดัดเขาออกไป ให้ส่วนที่เป็นสันทบนะคะ เขายืดตัวออกมา เวลาเขาตลบลงไป เขาจะได้ไม่ตึงนะคะ เขาจะได้แบบโค้งตัว เหมาะกับพวกผ้าที่ทำที่มีเนื้อยืดหยุ่น ผ้าฝ้าย พวกผ้าชาแนล พวกนี้จะเหมาะมากนะคะ นี่นะคะ พอเราดัดตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเขายัง ไม่เข้ารูปนะคะ เราก็ค่อยๆไล่นะคะ ดึง ให้ตรงนี้เรียบนะคะ จะรีดคนละฝั่งกับคอตั้งนะคะ แล้วก็ผ้าบางเนื้อเนี่ย บางเนื้อก็ดึงออกง่าย บางเนื้อก็ดึงออกยาก เขาก็จะตั้งตาม เนื้อผ้าที่เขาดึงออกได้นะคะ คือถ้าดึงได้มากเท่าไหร่เขาก็จะแบลงไปนะคะ ถ้าดึงออกได้ไม่เยอะเขาก็จะตั้งนะคะ เนี่ยเราจะให้ตรงนี้ยืดออก ดังนั้นความกว้างตรงนี้ค่ะ ความกว้างตรงนี้ถ้าเราตัด แปดนิ้วเขาจะหดลงไปนะคะ เพราะว่าความที่เขายืดอย่างเงี้ย นะคะ ดังนั้นอยู่ที่เราจะกำหนดนะคะว่า คอเนี่ยเราจะให้กว้างเท่าไหร่ แต่ปกติเนี่ยเขาจะตัดกัน ปกติเลยมาตรฐานทั่วไปจะเจ็ดนิ้วนะคะ แต่ถ้าเราต้องการสูงๆเราก็ตัดแปดนิ้ว แปดนิ้วพอรีดดัดมา แปดนิ้วใช่ไหมคะ สันทบก็จะเหลือสี่นิ้ว พอเรารีดดัดเนี่ยเขาจะเหลือไม่ถึงสี่นิ้วนะคะ อันนี้พี่หงตัดเก้านิ้ว เนี่ยค่ะ พี่หงตัดเก้านิ้วก็จะเป็นสี่นิ้วครึ่งนะคะ พยายามดัดให้ส่วนเนี้ยโค้งออกเยอะๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็รีดไล่นะคะ ไล่ตรงเนี้ย ให้กลืน ให้กลืนไปอย่าให้เขาเป็นจีบนะคะ คอตลบจะไม่มีการทำแบบนะคะ จะใช้วิธีดัดอย่างเดียว พอเราดัดได้ที่แล้วเราก็จับมาอย่างนี้นะคะ จับเขาสันทบมาค่ะ ไล่ให้เขาแบนๆนะคะ แล้วก็ต้องมีเหล็กทับนะคะ ทีนี้เราก็ขีดความกว้างของคอ เราจะทำกว้างสามนิ้วครึ่งนะคะ สามนิ้วครึ่งนี่จะเป็นมาตรฐาน ห้ามน้อยกว่าสามนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาหาความยาวของคอค่ะ คอที่เมื่อกี้เราวัดไว้ใช่ไหมคะ แปดนิ้วสาม นะคะ อยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็กิ้งเส้นนี้ค่ะ ลงไปข้างล่างทั้งสี่ชั้นเลยค่ะ สี่ชั้นก็คือเนี่ยหนึ่ง สอง ด้านนอกด้านในอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยด้านนอกด้านในนะคะ กิ้งลงไปเลยค่ะ โดยที่เราจะต้องคลิปกลางก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลางขยื่น ตรงนี้เราก็ตีเป็นเส้น ตรงนี้เราจะเตรียมเย็บตัดเย็บตัด แต่ว่าเราเย็บตัดทีหลังนะคะ ยังไม่ เราเข้าคอให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยมาเย็บตัดนะคะ ก็จะเป็นแนว อาจจะมีการขยื่นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราจะต้องแต่งหัวผ้าตรงนี้ให้ตรงก่อน เดี๋ยวเวลาเราเย็บตัดนะคะ เราจะจับตำแหน่งหัวผ้าเป็นหลักนะคะ เราจะจับริมผ้าเนี่ยให้เท่ากันนะคะ เวลาเราเย็บตัดนะคะ ตรงนี้ก็ตัดเลยค่ะ ให้เหลือแค่ครึ่งนิ้วพอค่ะ ผ้าเขาจะหนีต้องใช้เหล็กช่วย อันนี้ก็คือประโยชน์ของเหล็กนะคะ ในการทำงานเราจะกลิ้งหรือเราจะใช้ช็อคขีดลงไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ เพราะเส้นนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินนะคะ ขีดแล้วเขาก็หยดลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็จะขีดฝั่งนี้ ถ้ามือใหม่ก็ใช้กลิ้งนะคะ แต่อันเนี้ยโต๊ะเขาตอนนี้เป็นผ้าเขาจะนิ่มเราจะกลิ้งไม่ติด พี่หงไม่อยากจะขยับเขาอะค่ะ ก็เลยใช้ขีดลงไป เข้าคอเนี่ยค่ะ เราจะต้องเดินเส้นซะก่อนนะคะ ความกว้างของคอตลบเนี่ย จะสามนิ้วครึ่งอย่างต่ำนะคะ สี่นิ้วได้นะคะ ทำเกินได้ค่ะ แต่อย่าน้อยกว่าสามนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าสามนิ้วครึ่งแล้ว เวลาเขาพับนะคะ เขาจะน้อย เดี๋ยวเวลาใส่เสร็จแล้วเขาจะพับลงมาอย่างนี้นะคะ เวลาเราเข้าเราจะเข้าจากข้างใน แล้วก็สอยด้านนอก ตรงนี้เราจะเดินบังคับไว้ก่อนเพราะว่าเขาตกเฉลียง เราจะต้องเดินไม่ให้เขายืดออกนะคะ เดินตามแนวที่เราขีดค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเข้าคอ เราจะเข้าจากด้านในของตัวเสื้อหรือตัวแสกนะคะ ไม่ต้องเนานะคะ จับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือแนว ที่เราเช็คไว้แล้ว ดึงตัวเสื้อให้ตึงนะคะ อันนี้คือตัวเสื้อดึงให้ตึง ปกไม่ต้องดึงตึงนะคะ ปกเนี่ยปกติค่ะ แต่เสื้อเนี่ยต้องดึงให้ตึงแล้วก็ ให้เส้นคอกับเส้นปกเนี่ยค่ะ ที่เราเดินไว้เนี่ยจับให้เขาตรงกัน แล้วเราก็เดินตามเส้นเลยค่ะ ปกเนี่ยพยายามให้เขาหย่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาตกเฉลียง ถ้าเราไปดึงเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเวลาตลบลงมาแล้วจะไม่สวย ตรงนี้หัวไหล่แล้วนะคะ คอตลบเนี่ยเราจะไม่ต้องทำแบบเลยใช้วิธีรีดดัดอย่างเดียวนะคะ รีดดัดแนวสันนะคะ ต้องจำตรงนี้นะคะ รีดดัดดัดดัดแนวสันนะคะ เย็บไปจนสุดเลยค่ะ เราเดินจนสุดแล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะเดินตัดมุม เดินตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้นะคะ โดยที่เราจะยึดหัวผ้าเป็นหลักละ ที่เมื่อกี้ต้องตัด หัวผ้าให้เท่ากันเนี่ย เพราะว่าเราจะจับหัวผ้าตอนเนี้ย เราจะใช้ จับหัวผ้าเป็นหลัก เราจะไม่สนใจเส้นที่เราขีดแล้วนะคะ เส้นที่เมื่อกี้เราขีดเนี่ย เรา เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ตรงที่เรารีดแนวเนี่ยค่ะ จับตรงนี้ให้เขาเป็นมุมนะคะ แล้วก็คอเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คออยู่ตรงนี้เราก็เดินตรงนี้ ไม่ใช่เดินตรงช็อคนะคะ เพราะว่าผ้าเขาเฉลียงดังนั้น เวลาเราเข้าเนี่ย เขาอาจจะหดหรืออาจจะยืดก็ได้ไม่เป็นไร แต่เราจะเล็งริมผ้า เล็งหัวผ้าเนี่ยเป็นหลักนะคะ จับคอทับลงมาแบบนี้ แล้วก็เดินตัดแต่อย่าเบียดนะคะ ให้ห่างนิดนึง เบียดเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวพับออกมาแล้วจะเป็นรอย สำคัญตรงเนี้ยสันทบตรงเนี้ยค่ะ เราต้องจับให้ได้มุมนะคะ แล้วทีนี้เราก็เล็งหัวผ้าเป็นหลักนะคะ ห่างเท่าไหร่เราก็เดินตรงมาเลยค่ะ อย่าให้ยืดแล้วก็อย่าให้ตึงนะคะ แล้วเราก็แต่งหัวผ้านะคะ ทีนี้แต่งให้เหลือแค่ เซนเดียวหรือครึ่งนิ้วพอนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการเกาะกระดุมกิ๊บนะคะ อย่าเล็กเกินไปนะคะ เล็กเกินไปกระดุมกิ๊บไม่มีที่เกาะ เราก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็ไปเดินอีกข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ไม่ให้ห่างเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะได้ล้มมาแล้ว ไม่ตึง ตรงเนี้ยนะคะ มุมตรงนี้สำคัญนะคะ ทีนี้เราก็พับอย่างเงี้ย เก็บเข้าไปได้เลยค่ะ กัดเข็มหมุดพร้อมที่จะสอยนะคะ ตรงนี้เราจะใช้วิธีสอยนะคะ จะไม่ใช้วิธีเย็บนะคะ สอยถี่ๆหน่อยนึง นะคะ สอยจากด้านนอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราเดินเส้นไว้แล้ว ดังนั้นตรงนี้เขาจะไม่ยืดออก เวลาใส่เนี่ยเขาก็จะตลบลงมาแบบนี้ อย่างเงี้ยเรียกว่า เนี่ยค่ะ จะเรียกว่าคอตลบนะคะ พอเจ็ดนิ้วเขาก็จะตลบลงมา เจ็ดนิ้วเนี่ยเขาจะพับเหลือสามครึ่ง นะคะ เขาจะพับเหลือสามครึ่ง ใช่ไหมคะ จากเจ็ดนิ้วนะคะ พอสามครึ่งเราเย็บแล้วเนี่ย เวลาเขาใส่เขาก็จะพับลงมาแบบนี้ นะคะ ดังนั้นความโค้งตรงนี้สำคัญมากตอนที่เรารีดดัดนะคะ จะสวยไม่สวยก็อยู่ตอนนี้แหละค่ะ